เหล่าตัวละครสุดมั่นหน้ามั่นโหนก ไซมอนจากเรื่องลาก่อนปาร์ตี้ rank A ผมคนนี้จะกลับไปอยู่กับลูกศิษย์เก่า ซึ่งไอ้ไซมอนเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเป็นพวกที่มั่นหน้าแบบมั่นหน้าขั้นสุด คือแบบโลกหมุนรอบตัวกู คือตอนแรกนะครับยุคนะครับ คืออยู่ในปาร์ตี้ rank A นี่มานานแล้ว แล้วมันให้สวัสดิการแย่มาก คือพระเอกเรานี่ทำหน้าที่แม่งแทบจะเป็นทุกอย่างของทีมนะครับ support อย่างดี ใช้เวท buff อย่างดีซื้อของให้ แต่ครับสวัสดิการมันเหี้ยครับปาร์ตี้นี้ คือพระเอกเราก็เฮ้ยกูทนอยู่ไม่ไหวกับพวกมึงแล้วว่ะกู support พวกมึงดีขนาดนี้ มึงยังไม่เห็นค่าเหรอแม่งชิงลาออกเลยพระเอกเราก็ชิงลาออก แล้วให้เหตุผลว่าโอ้ยกูอยู่กับพวกมึงไม่ได้หรอกพวกมึงเนี่ยแบบไม่เห็นไม่ใส่ใจกูเลย support ดีขนาดนี้ไม่ใส่ใจเลยลาออก แล้วหลังจากลาออกนะครับปาร์ตี้เนี่ยค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆคือแบบจากแต่ก่อนเป็น rank A นะครับสู้อะไรแทบไม่ได้เลย monster กากๆยังสู้นาน เลยเอ้ยจะไปง้อพระเอกเฮ้ยยูสกลับมาหาเราไหมพระเอกก็กูจะไปทำเพื่ออะไรกูอยู่กับลูกศิษย์กูนี่ดีอยู่แล้ว แล้วบอกว่าเอ้ยที่ปาร์ตี้ของฉันเนี่ยมันแย่ลงเพราะแกเป็นลาออกไปทำให้ปาร์ตี้ฉันล้มลงฮะพระเอกแบบฮะกูลาออกแล้วปาร์ตี้มึงแย่แล้วเกี่ยวอะไรกับกูมึงเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ไม่ใช่เหรออารมณ์ประมาณน่ะคือแล้วแบบโทษพระเอกทุกอย่าง แบบเดี๋ยวนะกูลาออกมึงก็หาคนใหม่มาเสริมสิเออแล้วเกี่ยวอะไรกับกูมึงบริหารปาร์ตี้ไม่เป็นเองหรือเปล่าคือแบบโอ้โหมึงทุกอย่างจะโยนให้ความผิดคนอื่นอย่างเดียวคือมึงไซมอนมึงนี่โลกหมุนรอบตัวมึงจริงๆนะคือมั่นหน้ามากมั่นหน้าตัวเองเก่งมั่นหน้าตัวเองเทพคือทุกอย่างหมุนรอบตัวกูประมาณนั้นเลยอ่ะ